กลุ่มนี้โชคดี พรุ่งนี้ได้รับเงินวันแรก เงินเยียวยาโควิดรอบสอง คุณได้สิทธิ์นี้หรือไม่ ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ โครงการเราชนะก็เตรียมโอนเงินค่าครองชีพให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์กลุ่มแรกในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์นี้นะคะ พร้อมย้ำผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ สามารถลงทะเบียนใหม่ได้ทันที หลังจากได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนนะคะ นางสาวกุลยาตันติเตมิตร ผู้ตรวจราชการกระทรวงการคลัง รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังก็ได้เปิดเผยนะคะว่า ประชาชนที่ลงทะเบียนเราชนะ สามารถตรวจสอบสถานะการได้รับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป รวมทั้งประชาชนที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติ ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อยืนยันตัวตนด้วยใบหน้า เพื่อเปิดใช้งานแอปพลิเคชัน และใช้วงเงินสิทธิ์ในโครงการเราชนะได้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป สำหรับประชาชนที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ จะได้รับข้อความ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนให้ลงทะเบียนใหม่อีกครั้ง ไม่เกินวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งอาจเกิดจากปัญหาการกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน เลขรหัสหลังบัตรประชาชน ชื่อกลาง นามสกุล วันเดือนปีเกิดไม่ถูกต้อง โดยกรณีของผู้ที่ไม่มีชื่อกลาง ก็ไม่ต้องกรอกข้อมูลลงในช่องดังกล่าว ทั้งนี้ผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ สามารถเข้าไปลงทะเบียนใหม่ได้ทันที หลังจากได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนดังกล่าวนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ โครงการเราชนะก็ไม่ได้จำกัดจำนวนผู้ได้รับวงเงินสิทธิ์ ท่านสามารถลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างเวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกานะคะ ซึ่งกำหนดวันโอนเงินให้ผู้มีสิทธิ์โครงการเราชนะนะคะ กลุ่มแรกที่จะได้รับสิทธิ์นะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็คือวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ นั่นก็คือกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็จะได้รับเงินโอนครั้งแรกนะคะ ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือพรุ่งนี้นะคะ ซึ่งกลุ่มที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี ซึ่งปกติก็ได้รับอยู่แล้วเดือนละ แปดร้อย บาทนะคะ ก็จะได้รับวงเงินช่วยเหลือเพิ่มอีกคนละ หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อสัปดาห์นะคะ พรุ่งนี้นะคะก็จะได้รับเงินจำนวน หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ ก็จะได้รับเป็นครั้งแรกนะคะ ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์นี้นะคะ ต่อไปเป็นกลุ่มที่สองนะคะ กลุ่มที่มีรายได้เกิน สามหมื่น บาท แต่ว่าไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีนะคะ ปกติก็จะได้รับอยู่แล้ว เจ็ดร้อย บาทต่อเดือนนะคะ ทีนี้นะคะก็จะได้รับเพิ่มอีกคนละ เจ็ดร้อย บาทต่อสัปดาห์นะคะ พรุ่งนี้วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะได้รับเงินเป็นครั้งแรกนะคะ ซึ่งเงินส่วนนี้นะคะ เงินของโครงการเราชนะนะคะ ก็สามารถสะสมไว้ใช้ได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็เป็นกลุ่มแรกนะคะ ที่จะได้รับเงินโครงการเราชนะจำนวนคนละ สามพันห้าร้อย บาทเป็นระยะเวลา สอง เดือนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ